สั่งไป100 ลูกเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราสั่งอะไรบ้างตอนนี้เรา เยอะมากๆครับทุกคน
มาทุกคน
มาเดี๋ยวเราจะลองจับเวลานะครับว่าเราจะสามารถ
ใกล้เวลาแล้วเร็วๆๆ
ทุกคนครับตอนนี้นะครับก็ผ่านมา11 ชั่วโมงแล้ว <laughs> 11 นาที11 นาทีนะครับทุกคนครับตอนนี้เราก็จากภูเขาตรงนี้นะตรงที่
จากตรงนี้
ตรงนี้
นี่ใช่ไหมถูกแล้ว
เหลือเท่าไหร่เหลือเท่านี้
อะไรทางนี้
เอาเท่านี้
ไม่ใช่ตอนนี้ละ
เอาใหม่ตอนนี้เหลือเท่านี้ใช่ไหมแล้วก็กินปึ๊บเริ่มเรียบแล้วผ่านมาอีก11 นาทีนะครับคุณผู้ชม10 นาทีครึ่ง10 นาทีครึ่ง
อืม โอเค แต่คาดว่าจะหมดไหมพี่วิม
คิดว่าหมดนะเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้กินอะไรมาเลย
โอ้โห
แต่ผมเพิ่งกินไก่แม่ไปนะเราเล่น เราออกมากินไก่ให้ไปก่อน ครับ